สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากำลังจะ check out จากซีซั่นรีสอร์ทนะคะ ที่ใกล้ๆบ้านเรานะ เราจะไปยังไม่รู้นะคะว่าจะไปไหนนะคะ น่าจะไปแถวๆบุรีรัมย์เนาะแล้วก็วันที่ ยี่สิบ นะคะหมิวก็จะไปพัทยาจะพาแม่นะคะไปไปเที่ยวที่นู่นนะคะประมาณ สามสี่ วันอะไรเงี้ยเออจะไปเที่ยวแล้วก็ อ่าหมิวก็จะ ไปกรุงเทพไปไปเดินหาซื้อของ แล้วก็จะเตรียมของกลับฟินแลนด์แล้วแล้วนะคะ ก็กลับประมาณสิ้นเดือนเนาะกลับฟินแลนด์คืนเราก็มาอยู่นี่โอ้โห หลายสองเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> เพราะว่าเรามาอยู่ที่บุรีรัมย์วันที่ สิบแปดเนี่ยเราจะไปอ่าต่อวีซ่าให้มิกะที่ตมที่บุรีบุรีรัมย์เนาะเพราะว่าอ่าถ้าเราต่อที่พัทยามันคนอาจจะเยอะอะไรเงี้ยนะคะ กลัวกลัวอ่ารอนานด้วยนะคะ ก็เลยเออมามาต่อที่นี่นะคะ ใกล้บ้านนะคะ แล้วก็ได้อยู่บ้านด้วยนะคะหมิวนะคะได้ได้บัตรมาฟรีบัตรดูรถแข่งนะคะ วันที่ ยี่สิบหก เนี่ยแต่ ไม่รู้ว่าจะได้มาไหมน่าจะไม่ได้มานะ เพราะว่าเหนื่อยเนาะเหนื่อยกับกับการขับรถได้มาสี่ใบ เพื่อนเอาไปสองใบ แล้วเราอ่ะมีอยู่สองใบนะแข่งรถมอไซค์อ่ะวันที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ ที่บุรีรัมย์เนาะแต่น่าจะไม่ได้มานะคะ ก็น่าจะ อ่าไม่รู้ว่าจะให้ใครนะ เดี๋ยวจะไปถามเพื่อนๆแถวบ้านนะว่าเออจะเอาไหมหรือว่าใครอยากมาก็ ให้ให้เขาไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไป check out แต่ยังไม่รู้นะว่าจะไปไหน วันนี้จะไปตลาดกระสังนะคะ จะไปเดินดูของที่ตลาดกระสังแล้วจะไปกินหมี่ยำด้วยนะคะ ยังไม่ได้กินเลยตั้งแต่มาเนี่ยก็จะไปลอง คือหิวมากๆ คือหิวกิน ของกินบ้านเราแบบตลอดเวลาเลยตั้งแต่มา <laughs> กินทุกวัน <laughs> กินทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
If you want to see me, it's 'cause you miss me. You say that you will love me every night and day. And I promise you that I will do the same. I know that nobody will love you.
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกระสังแล้วนะจ๊ะ ที่กระสังตอนนี้นะคะเขาทำถนนใหม่เนาะเราก็จะไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็จะไปเดินตลาด หมิวนะคะอ่ะ <laughs> ว่าจะไปแลกอ่า ใบขับขี่ว่าจะไปถ่ายรูปทำใบขับขี่นะคะยังไม่ได้ไปทำเลยไปเมื่อวานแล้ว ไปประมาณบ่ายสามนะเขาบอกว่าเอ้ยทำไมมาช้าจังเลยทำไมไม่มา ตอนเช้าอะไรเงี้ยเออก็ที่โรงเรียนบอกว่าไปบ่ายๆก็ได้อะไรเงี้ยแต่เขาปิดแล้วนะคะ ก็เลยเออเดี๋ยววันอังคารไปใหม่อะไรเงี้ยค่ะแต่วันนี้ก็สรุปไม่ได้ไปจ้าว่าจะไปพรุ่งนี้นะคะ เขาบอกไอ้ไอ้ใบเนี่ยนะคะ ที่เราไปเรียนขับรถมานะอยู่ได้ประมาณหกเดือน เขาบอกว่าไปวันไหนก็ได้ ให้แต่อ่าเขาอ่ายังไม่ปิดทำการนะคะ ยังอยู่ในช่วงเวลาที่เขาเปิดทำการอยู่เนาะก็เลยเอ้ยว่าจะไปพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็เลย มากระสังแล้วก็จะกลับบ้าน อยู่ตลาดกระสังนะคะ อันนี้ กีเฮาส์เดี๋ยวลืมแล้วไทย <laughs> นานาพันธ์ นานาพันธ์
Yeah, I can even focus on sleeping. You're so Every day I'm thinking, baby, could you help me? 'Cause I'm freezing. If you want to see me, it's 'cause you miss me. You say that you will love me.
เอาเบอร์อะไร เขาปิดหมดแล้วนะคะหมูจะไปเปิดไอ้นั่นอะเปิดบัญชีธนาคารนานมากเลย อันนี้ปลาป่นนะคะที่เอาไปทำหมี่ยำ น้ำตาลโตนดหรือเปล่า อันนี้อันนี้น้ำพริกที่เราขายอะ
เนี่ยส้มไม่ปัดเอาไว้แล้วอ่ะลูก
จะ ซื้อแก้วมังกร
พูดคนละเงิน
อันนี้มาดม
มันจะมาคนถึงพึ่งนะพูดไอ้สนายลืมคน เออเก็บมอแล้วกัน เออยามวยมอ
จ้า
อืม แต่สบายนะเจ้าเอ้ยจะได้
Baby, could you help me? 'Cause I'm freezing. If you want to see me, it's 'cause you miss me. You say that you will love me every night and day. And I promise you that I will do the same.
ตอนนี้นะคะก็เสร็จธุระแล้วเนาะกำลังจะกลับบ้านนะคะจะไปเซเว่นก่อนนะคะ คือนานมากวันนี้ไปกินข้าวนะรอเป็นชั่วโมงนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก พอเสร็จปุ๊บเราก็ไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะมิวนะเคยมีบัญชีธนาคารกรุงไทยแล้วแต่ก็คือไม่ได้ใช้แบบนานมากๆเลยนะคะ มันก็เลยปิดไปอัตโนมัติ วันนี้ก็เลยไปเปิดอีกรอบหนึ่งเนาะก็เลยทำอ่าประกันชีวิตไปด้วยเลยนะคะ ที่มันอยู่ใน เอ ที เอ็ม อ่ะในในบัตร เอ ที เอ็ม นะคะประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุอะไรเงี้ยนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ ในต่างประเทศเอ้ยในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศนะคะ จ่ายปีหนึ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อปีเนาะก็เลยเออทำเลยนะคะ อุบัติเหตุทุกอย่างเลยนะเออก็เลยทำเรียบร้อยนะคะ มันนานตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปกินข้าวนานด้วย ไปเดินซื้อหมี่ยำนะก็ไม่ได้กินซื้อไปกินที่บ้านนะ <laughs> ร้อนร้อนมากๆเลยวันนี้ร้อนแบบสุดๆเลยนะคะ ไปเดินซื้อเนื้อหมูมิกะไปซื้อกระดูกให้ให้น้องหมากิน กระดูกอ่า กระดูกเล้งนะคะเขาอยากเอาไปให้หมาที่บ้านกิน ก็เลยไปซื้อโลละแปดสิบเลยซื้อมาแล้วก็จะมีพวกเครื่องในอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เซเว่นปตทกระสัง จะลงไปซื้อพวกน้ำพวกอะไรเงี้ยนมเนาะกาแฟ มีกะร้อนมากเลย <laughs> ใส่เสื้อสีดำด้วยโอ้โห แดดยิ่งยิ่งร้อนนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ ดูมิกะ เปื้อนนะเลือดนะ
เลือด
อันนี้เนื้อหมูซื้อมาให้แม่ หมดไปประมาณห้าร้อยกว่าบาท อันนี้จะเป็นขาหมูนะคะ ซื้อมาเนาะ อันนี้ช่วยอุดหนุนยาย แกขายอ่ะ หน้านานาพันธ์ อันนี้สิบบาท ขนม แต่กำลังอิ่มอยู่นะ <laughs> นี่นะ อันนี้หมี่ยำซื้อมาหนึ่งร้อยนะคะ ถุงละยี่สิบห้าบาท เดี๋ยวเราจะมากินกัน ได้มะม่วงมาด้วย มะม่วงสี่โลร้อยแบบสุก ซื้อมาให้หลานอะไรเงี้ยกินเนาะ มีการได้แก้วมังกร อ่า สามโลร้อยนะคะ เยอะมาก ดู เดี๋ยวจะปอกให้กินฮารันก็เนื้อเสือนะเองอะไร
Mä annan koiralle ensin ruokaa ja sit jäit.
ค่ะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวจะเอา <laughs> เดี๋ยวจะเอากระดูกให้น้องหมาก่อนนะ กระดูก ซื้อกระดูกมา
นี่เก็บ
โม
นี่แก็บบ้านเรา
อันนี้ไปซื้อเก็บ เอ้ยเก็บค่ะ
เก็บ
กบนะคะ กบที่ทรงเครื่องนะคะ ไม้ละสามสิบบาทเนาะ
บ้านปิ้ง
เดี๋ยวจะปิ้งกัน ปิ้งกิน ไม้ละสามสิบ
กบกบ
กบทรงเครื่อง ภาษาเขมรเรียกว่าเก็บบอมอะเดี๋ยวจะย่างให้แม่ ให้
แกะแกะ
ให้แม่จุดไฟละอืมนิ่งติ้งมียำโมเตอร์ไหม
เออ
ยังทานนังโฮบมียำ
เต็กซัน
มาค่ะ ทำไมได้เกได้ไปขี่รถล้ม
โยกันเตรตโอ้ยโกนนะมิงแล้วก็เลี้ยว
ล้มตัวเองเหรอ
เลี้ยวโค้งตัวก็หลุม
นี่มากินหมี่ยำนะคะ คือไม่ได้กินนานมากเวอร์ นี่ คือไม่ได้ให้เขาคลุกมาให้เนาะ เราจะมาคลุกเองอันเนี้ย
ยามบ้านเราบ้านนอกเรานี่แหละ
มียำ มากระสังต้องกินหมี่ยำนะคะ อันนี้ผักก็คือเขาให้มาเลย นี่ อันนี้จะเป็นน้ำมะขาม ซื้อร้านในในตลาดกระสังร้านเยไก่อะ นั่นแหละ ถุงละยี่สิบห้า ซื้อมาสี่ถุง ว่าจะกินที่ร้านมันร้อน ก็เลยเอามาที่บ้าน มันร้อน
แล้วไม่จะประชุมโควิดผม
อะนะ
นายกกี่แจกแจกนี่ตัวในมุยในมุย
เช็คที่ไหน
ที่อนามัยเรา
จ้า มากินกันนะคะ เดี๋ยวกินเสร็จ มียำ ผัก
โอ้ย
ต้องกินคู่กับผักนี้นะคะ แล้วก็
ปากกาเวียดนุ่มอ่ะ
ผักบุ้ง
มีปากกามุยมุย
มันปากกานุ่มโมน
โมเดอร์โมเดอร์โมหกมียำ โมเดอร์โมเดอร์แปลว่ามาเดอร์มาเดอร์อะไรเงี้ย
มีได้ปากกาแจ้นี่มีปากการีบ
Mä katson, täällä on vielä. Sinä syöt kuitenkin vähän. Täällä on kaksi palaa vielä. Hei.
ไป
Hei, tää, tää.
แย่แย่
เราเลย
แกมามาเนี่ยมีมันมันเกิดปี
แกละ
แกเองវារក្សាខ្លួនវារលីកដៃពកដៃខ្វានោះមានវាល្អ
อืม
អានោះគេឡើង
Eikö sinä saa muuten tarpeeksi? Nää. Hyvä oli. Mutta ei tarpeeksi. Tässä olisi varmaan kilo vaikka jokainen. Sitten olisi vatsa kipeä. Ja tulisi vettä.
มิกะเย็นจริง มิกะคุยกับหมานะคุยภาษาฟิน
แกไม่ได้มีคนด่า
แม่กำลังย่างกบให้ กบทรงเครื่องซื้อมา อืม กินคู่กับผักเนี่ยอร่อย
อันนี้ลงที่จะได้
พบมียำปอก ฮะ
Melkein kuumaa vettä.
อืม On toinen.
Joo.
Vettä.
Pitäisikö leikkiä vai? Pitäisikö leikkiä? Mitä? Leikkiä. Ää. <laughs> Mitä me leikittäis? Vai rapsuttaa vaan?
เออชีคลิปนี้ มันมาได้แบบจึงจะสูงเลือกคิว
ปอโฮมียำ
คิวจึงคิวใด
ฮะ เรียกพ่อกินมียำ
คิวจุกเจมากเลย
กระแสอีกแต่หัวหลังเลยนี่ นี่แจ๊ตัว
มะนาวแพง
ไปขันเองสริจริงปูដាក់ឡៃបាទទិញមកឡើងផ្លែដប់បាតពូតប្រសំឡើងអុយ
ត្រាឯងគិតគិតតែទឹកឃើញមើលមើលទូរស័ព្ទគិតតែទឹកឃើញ
អាថាទឹកឃើញ
ទឹកឃ្មុំផងជូក្រូចបីយ៉ាង
ត្រាមកពេកទីមកប្រសំពូដាក់
อีแบบปิดกูหอมปอนสิลงละ
អេអុយ
อ๋อ
តែ
อีแบบปิดกูหอม
ទីដៃស៊ីក្បាលគូ
ទៅไปสิនេះគេដងតាអត់ទឹកឃ្មុំទឹកក្រូចដាក់
อืม
អាជីណូឡាម៉ូ
เอ็งอ่ะ
ទៅមកទៅ
ร้อนมากเลยเปิดพัดลมค่ะ
ទីជើងជ្រូកអូទីជើងជ្រូកអុយឆ្កែក្លឹះជ្រូកអុយឆ្កែស៊ី
ฮะ
ទីជើងជ្រូកក្លឹះជ្រូកអុយ ឆ្កែ
โอ้ยได้หนูเฮ้ โอเคซี
มีกะซื้อกระดูกหมูมาให้หมานะพวกตับอะไรเงี้ยพ่อพ่อเสียดาย เฮ้ยนี่บะเนียงมัน
หืม
บะเนียงมันท้าโอ้ยมันเนอะหนู
อืมนะ
ទឹកណូខ្លះអុយទីក្លើមជ្រូកឆ្អឹងជ្រូកអុយឆ្កែស្ដាយលើគេតាមលើគេថាស្ដាយអុយឆ្កែស៊ីមាត់ដល់ហានឆ្កែស៊ីទឹកណូហត់ដូចដាក់ទឹកដាក់ឆ្អឹងប្រឡាក់អុយស៊ីស៊ីអត់អត់ស៊ីអត់ស្ដាយទឹកដាក់ទឹកដាក់បាយឆ្អឹងវិញ បាយរុនហើយអញកែបអុយជី
ไม่ใช่ผักบุ้งบ้านเรามีเยอะเนาะ ผักบุ้งอ่ะ
เงาน้องเนยอยู่ตะกี้
ไหน
ควาย
ណាស្រែកអុយផែនគេទូរត់តែឯងបាត់ទៅ
บูรถเลย
ชิมดิว่าอร่อยไหม
ស្រែកអ៊ូរកឡងរុយទិញតាំងអញទិញស្ដាប់ក៏ធ្វើបាដាក់តកឲ្យខូច
เข็ดเย็นตุ
โค้งโค้งអានោះ
ขนาดตึกไรพ่อ
หืม
ไหนพ่อ
ได้อร่อย
យកយកទៅមើលទៅឲ្យកូនទៅមិនកើត
เผ็ดอร่อยมาก
ได้ប្រាំเลย กินคือไม่อังเก็บลาไตรหดกันเอา กินโนยุบตัวเวือดอันเบอร์เพลง ถ้าลูกตีลูกสวดมนต์ให้ยายลูก นะ เดี๋ยวพ่อแม่เป็นปลื้ม
เครื่องมันโคตรแซ่บเลย
จากตัวเวือด
จะนังเบียร์
ราตุมัน
จะไปแกะอ่าแก้วมังกรให้มิกะกินค่ะ ไปแล้วนะคะ อิ่มมากเลยดูดิ หมดเกลี้ยงเลย ถุงหนึ่งยี่สิบห้าบาทได้เยอะอยู่ นะ
เกินก็
มาเพยปรำ ไปแล้วค่ะ พ่อก็กินอยู่ข้างๆนะ <laughs> อ่ะเปาะเด้งโกนหนวดร้อย